แล้วจริงๆตัวคุณนิดเนี่ยได้รับการปลูกฝังเรื่องการอ่านหนังสือจากไหนคะ
ได้รับการปลูกฝัง
ที่บ้านมีหนังสือเยอะ
ไม่มีอะค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ชอบอ่าน
ไม่ใช่อ่านด้วยตัวเอง
เมื่อกี้ก่อนตอนเบรกเขายังบอกเลยค่ะคุณแม่ <laughs> เขา เอาหนังสือ
คุณแม่จะเอา
ชอบ
ทิ้งใช่ไหม
หนังสือไปทิ้งเอาไปขายชั่งกิโล
ชอบชอบด้วยตัวเองอะค่ะเพราะว่าพ่อกับแม่ทำงานแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาให้เราเราจะ
อ๋อ
ใช้หนังสือเป็นเพื่อน
อยู่ค่ะ เราจะอยู่คนเดียว
อืม อืม
เราอยู่กับหนังสืออย่างเงี้ยค่ะหนังสือการ์ตูนอันดับแรกก็หนังสือการ์ตูนก่อนแล้วก็ต่อมาก็เป็นพวกเรื่องสั้นพวกวรรณกรรมพวกเนี้ยค่ะ
อื
อืม
เรื่อยๆมา
ม
อืม
จนแบบ ถึง เราปลูกเหมือนโดนปลูกฝังมาจากตรงส่วนเนี้ย
ค่ะ
ได้มาจากถังขยะ
หนังสือที่ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วการอ่านหนังสือทำให้เรารู้สึกเป็นคนมีโลกส่วนตัวไหม
ไม่นะคะ ถ้าอ่านหนังสือก็คืออยู่กับหนังสือไม่ใช่มีไม่ใช่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะพี่อยู่กับในสังคมในกลุ่มเพื่อนก็สนุกสนานเฮฮาได้
ค่ะ ค่ะ แล้วแบบคืออย่างพี่ปุ้ยเนี่ยนะคะถ้าอ่านนิยายเล่มไหนหรืออ่านหนังสือเล่มไหนติดๆนะมันจะแบบมีความรู้สึกว่าสลัดตรงนั้นไม่ค่อยหลุดเป็นคนแบบอินง่าย
มันอิน
อ๋อ
เป็นคนอินง่ายอ่ะต้องแบบต้องอ่านให้จบเลยอ่ะ ต้องจบเลยแล้วค่อยสลัดหลุดไม่งั้นมันไม่หลุด
อ๋อ
มันจะอินกับตรงนั้นค่ะ
มี เพื่อนเพื่อนรุ่นพี่พี่คนหนึ่งเขียนนิยาย เวลาที่เขาเขียนนิยายแล้วเขาก็ไม่หลุด
อืม
แล้วเขาออกจากบ้านพูดกับคนไม่รู้เรื่องเพราะว่าเขายังอยู่ใน
จริงจริง
อืม
ใช่ใช่
นิยายของเขาอยู่เขาบอกเขา
อื
พี่ปุ้ยเป็นอย่างนั้น
ม
ไปตลาดเขาพูดกับ
นะคะ
ถึงถามว่ารู้สึกมีโลกส่วนตัวไหม
คนไม่รู้เรื่อง อ่า
อ๋อไม่ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องรีบอ่านให้จบ
อืม
อืม
ถ้าไม่จบมันอิน
เพราะว่ามันหลุดลงไปมันหลุดลงไปในหนังสือเหมือนอลิสแอนด์
ใช่ใช่ใช่
Wonderland
<laughs> เข้าไปในนิทานนี้เข้าไปในนั้นเลยอ่ะ
เออเหมือนเข้าไปในนั้นเลยอย่างนั้นนะชีวิตจะไปเคยเป็นไหมคะเป็นแบบนั้นไหมคะ
ใช่
ส่วนน้อยค่ะพี่ส่วนน้อย ถ้าอย่างเป็นการ์ตูนนะใช่แต่ถ้าอย่างเป็นหนังสือทั่วไปเนี่ย
อืม
สามารถหยุดได้คาดหนังสือไว้ก่อน
คันไว้
ค่ะถ้าการ์ตูนนี่
อืม
ค่ะ
ถ้าติดติดมากๆนี่ก็คือไปไหนไม่ได้เหมือนกันอย่ายุ่ง
ค่ะ
เดินบางทีเดินเรียนหนังสือเดินอ่านหนังสือการ์ตูนเดิน
แล้วสายตาสั้นไหมเนี่ยอ่านหนังสือเยอะขนาดเนี้ย
สั้นค่ะสั้นสั้น 150 ก็
โอ้ไม่เยอะ
อ๋อไม่เยอะสั้นไม่เยอะ
150ไม่เยอะไม่เยอะ
อ่า
ค่ะ
นี่ใส่คอนแทคอยู่
ไม่ได้ใส่ค่ะกลัวไม่สวย
<laughs> ทำไมอะใส่คอนแทคก็สวยได
ทำไมใส่คอนแทคแล้วไม่สวย้ได้ไงอะ
พี่คอนแทคไม่ได้ใส่ค่ะกลัวแบบว่าถ้าแบบมือสกปรกหนูเป็นคนชอบ
ค่ะ
ชอบจับชอบอะไรติดตรงเนี้ยบ่อยๆอะค่ะไม่ค่อยชือบล้างมือกลัวว่า
อ ม
ฝุ่นสกปรกมันจะโดนตา
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยไม่ใส่แว่นกู
ใช้ใส่แว่น
เคยใส่ไหมคะ
แว่น เคยค่ะ
ค่ะ
แว่นสายตานี่ก็เคยใส่ใส่ได้หมอบอกว่าต้องใส่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะเพื่อให้สายตาของคุณปรับ
อืม ปรับค่ะ
อืมใช่ใช่
ปรับสภาพ ได้2 วันนะคะไม่ไหวพี่ปวด
อื
ปวดตรงเนี้ยค่ะ
ม
อืม
ดัง
ปวดดัง
ใช่ ใช่
แต่ไม่มี
พี่ก็เป็นพี่ใส่คอนแทคเลนส์
กลัวตาโบอะพี่กลัวไม่สวย
อ๋อ
เรื่อง
อ๋อก็เลย
พี่ใส่แว่นแล้ว
ของเรื่อง
ไม่ใส่
ปวดตรงนี้กับตรงนี้
พี่ฮอมใส่คอนแทค
ค่ะ
อ่าใส่คอนแทคเลนส์ใส่มาโอ้โห เป็นสิบสิบปีแล้วไม่เป็นไร
พี่ปุ้ยตาไม่สั้น
อ่า
ตาไม่สั้นเลยปุ้ยตาไม่ตาปกติเลยนะคะ
ดีมาก
ซึ่งอาจารย์ advisor อาจารย์ที่ปรึกษาปริญญาเอกตอนจบเขาบอกว่าฉันจะไม่ให้เธอจบเพราะเธอสายตาไม่สั้นนี่แหละแสดงว่าเธออ่านหนังสือไม่ถึงที่เธอถึงสายตาไม่
อืม
ด็อกเตอร์ต้องสายตาสั้นเท่านั้นเป็นโลกทัศน์แห่งอย่างหนึ่ง
สั้น บอกว่าไม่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 เพราะว่าตอนเย็นเราจะไปจ็อกกิ้งหรือไปเดินเล่นอย่างเงี้ยแล้วก็ไปมองอะไรเขียวๆตามสวนสาธารณะเกือบทุกเย็น
อื ม
จะผ่อนคลาย
แต่พี่ไม่ทันพี่สายตาสั้นตั้งแต่11 ขวบ
โห แล้วคุณนิดล่ะคะ
ตั้งแต่11 ขวบ
สั้นตั้งแต่ตอน
รู้สึกจะสั้นตอนทำงานนะคะ
อ๋อ
อืม
บางทีเราก็เพราะคอมพิวเตอร์เนาะเพราะคุณนิดเป็นเจ้าหน้าที่ทางด้านคอมพิวเตอร์ด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
อยู่กับจอคอมพิวเตอร์อะค่ะ
อื
นี่เรามีเรื่องหนึ่งเราอยากถามเป็นคือต้องบอกคุณผู้ชมว่าคุณนิดนำหนังสือมาประมาณ30กว่าเล่ม
ม ค่ะหิ้วมาเลยจากบุรีรัมย์ฮะ
หิ้วมาเลย แล้วตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่อ่านหนังสือบ้าอ่านหนังสือคนหนึ่งแต่หนังสือของคุณนิดเกือบทั้งหมดเนี่ยแทบไม่รู้จักเลย <laughs> จริงๆคือไม่ต้องมาวางฟอร์มกันเลยอุ้ยเธออ่านฉันก็อ่านไม่มีฟอร์มค่ะคือบางเล่มนี้ไม่รู้จักเลยมีอยู่เล่มหนึ่งรู้จักเคยชอบหนังสือเล่มนี้คุณนิดก็ชอบหยิบมาด้วยให้คุณนิดเล่าดีกว่าว่าทำไมถึงชอบ
คือ เล่มไหน
อันนี้ใช่ไหม
เราจะข้ามเวลามาพบกัน
อ๋อ อันนี้เคยอ่าน
ให้คุณนิดเล่า
อันนี้
อันนี้เคยอ่านแต่ว่าเล่มอื่นๆของคุณนิดนะคือหนังสือ
ดีกว่า
assignment ที่เวลาเรียนหนังสือในระดับม.ปลายกับปริญญาตรีเนี่ยที่อาจารย์เขาให้อ่านเพราะฉะนั้น
อาจารย์บังคับให้อ่าน
พี่จะเคยอ่านหลายเล่มเพราะว่าโดนบังคับให้อ่านแต่ถ้าอยู่ดีๆให้ซื้อมาอ่านเนี่ยไม่มีทางค่ะคุณผู้ชมเพราะชอบอ่านนิยายชอบ
อ๋อ
โอ้
เพ้อฝัน
ใช่เหมือนกัน
แล้วเล่มนี้อ่านเพราะว่าเป็นนิยายที่น่ารักฮะดีมาก
อืม
ให้คุณนิดเล่าว่าทำไมถึงชอบหนังสือเล่มนี้ค่ะ
เราจะข้ามเวลามาพบกัน
ชื่อค่ะ ก็เดินเข้าไปร้านหนังสือร้านดอกหญ้านี้เขาขายที่ดอกหญ้าเนาะ
ค่ะ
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 ช่วงรู้สึกว่าจะเป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะช่วงเขาจะออก
ค่ะ
เดือนแห่งความรัก
ขายตอนช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ก็จะเข้าไปดูหนังสือโอ้เขาโชว์ที่แผงอะค่ะโชว์ไว้ข้างหน้า
ค่ะ อืม
Only Love is Real เราจะข้ามเวลามาพบกัน
อ่ะโชว์หน้าปกหน่อยอ่ะโชว์หน้าปกเล่มนี้ค่ะ มีแหว่งเล็ก
อืม
แหว่งเล็กน้อยค่ะ
น้อยค่ะ
อืม
เขายืมไปแล้วก็ฉีกขาด
กดไหม
โกรธค่ะโมโหมากไม่ให้ยืมอีกเลย
อืม
อืม
ของรักของห่วงเรา
อันนั้น อันนั้นพี่รู้มานานแล้วนะเรื่องไม่ให้คนยืมหนังสือ <laughs> ทำไมเพิ่งรู้ <laughs> รักแค่ไหนก็ไม่ยืม
ก็ชื่อมันฟังดูโรแมนติกดีอะค่ะ
แล้วพอ
ค่ะ
หวานแล้ว
อ่านแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อ่านก็ ตอนแรกก็พลิกไปที่คำนำ
คุณโจมนธานีเป็นผู้แปล
ค่ะโจมัน
อืม
ค่ะ แล้วก็ โอ้ โอเค จากแบบเหมือนแบบ คล้ายๆลักษณะเหมือนคำสาปฟาโรห์อะค่ะคือแบบว่าข้ามชาติภพมาพบกัน
ค่ะ
มาพบรักกันจนใน
อืม
อืมอืม
ที่สุด
อืม
มารักษาหมอคนเดียวกัน <laughs> มาเจอกันรักกันกว่าจะมาเจอกันได้ก็ข้ามชาติภพมาตั้งหลายชาติ
อื ม อืม
กว่าจะได้พบกัน
อืมอืม
ก็ ซื้อเลยค่ะ
อืม
ซื้อเลยไม่ต้องคิดมากแล้ว
ไม่ต้องคิดมากซื้อเลย
อ่า
ค่ะแล้วอ่านตะลุยเลือกเดียวเลยไหมคะเวลาเราเจอหนังสือแบบชอบๆอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่อะค่ะ
อืม
มีเวลาที่ต้องอ่านด้วย
ค่ะ
ค่ะก็ได้อ่านเฉพาะเสาร์อาทิตย์
อ๋อ เป็น คนกำหนดเวลาตัวเองด้วย
ค่ะ ได้อ่านเฉพาะเสาร์อาทิตย์ถ้าวันธรรมดาก็คือแบบทำงานนะคะ
อื
กว่าจะได้กลับมาก็มืดแต่พี่
ม
อืม
เพราะว่าตัวที่ทำงานกับ หนูจะพักอยู่ในตัวจังหวัด
บ้านพัก ค่ะ
กับที่ทำงานนี่จะห่างกัน30 กิโล
โหไปกลับ60ก็ไกลเนาะ
อืม
ค่ะก็กว่าจะมาถึงบ้านก็ประมาณ6
ค่ะ
โมงได้
อืม
5-6 โมงเย็น
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วบางทีถ้าอยู่ทำงานต่อก็ ดึกหน่อย
อืม
อื
ดึกนิดกี่โมงคะกี่ทุ่ม
ม
บางที2-3 ทุ่มก็มี
โ
สองสามทุ่มดึก
ค่ะ
ห
ค่ะ
แล้วแล้วมานั่งคุยอยู่นี่ง่วงไหมคะ
ไม่ค่ะกินกาแฟแล้ว
กินกาแฟแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถโทรเข้ามาร่วมพูดคุยได้นะคะ02ค่ะ629 4541นะคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะโทรมาคุยกันก็ได้ค่ะถ้าคุณเป็นคนที่มี2บุคลิกนะคะ
อืม
มาแชร์ประสบการณ์กันค่ะ
นี่มีรุ่นน้องค่ะ
รุ่นน้องแถวไหนคะ
อยู่ อยู่ราชภัฏบุรีรัมย์ ค่ะ
เขาฝากคำถามมาใช่ไหมคะคุณผู้ชมไม่ถามรุ่นน้องเขาฝากมาถามค่ะ
ฝากคำถามไว้ค่ะ อ่า มีรุ่นน้องเขามาถามแล้วค่ะ
ค่ะ
จากน้องจากราชภัฏบุรีรัมย์นะคะฝากมาถามคุณนิดว่าทำไมถึงชอบอ่านหนังสือนักมันเกิดมาจากยังไงอะไรเขาสงสัยมากค่ะ
ชอบอ่านหนังสือ หนังสือเหมือนแบบ ที่ชอบเนี่ยเพราะหนังสือช่วยเปิดโลกทัศน์นะพี่
จริง
อืม
เปิดโลกทัศน์ให้เรา
เห็นด้วย
คือแบบสิ่งที่เราไม่รู้บางทีเราอ่านหนังสือเราสามารถรู้ได้ด้วยตัวเราได้
เราเรียนรู้ทางลัดจากประสบการณ์ของคนเขียนนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ถ้าอย่างเป็น
ใช่
มากๆเลย
เพื่อนเพื่อนกัน
ค่ะ
ก็จะบอกว่า ก็อ่านไว้ประดับแทนขี้เลื่อยในสมอง
อืม
<laughs> แต่จริงๆก็คือแบบช่วยเปิดโลกทัศน์ช่วย ให้เราสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆที่เราไม่รู้ ให้สามารถรู้ได้
ค่ะ
ด้วยตัวเราเหมือนแบบ เรียนหนังสือด้วยตัวเองเงี้ยค่ะ
ค่ะมันคือเราเปิดโลกการเรียนรู้ไงไม่จำเป็นต้องเข้าไปเรียนหนังสือไปเข้าคลาสเรียนปริญญาโทปริญญาเอกไม่จำเป็นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะหนังสือคุณนิดอ่านนี่เข้าข่ายวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกแล้วเนี่ย
เข้าข่ายวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกได้ถูกต้องถูกต้องค่ะ
เออเนาะใช่แบบ
อืม
เขาเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือแบบวันหนึ่งอ่านอ่ะไม่ใช่ไม่วันดีกว่าเพราะบางวันไม่ได้อ่านอ่านเฉพาะเสาร์อาทิตย์เดือนหนึ่งอ่านหนังสือกี่เล่มคะ
ค่ะ เดือนหนึ่งนี่อ่านหนังสือได้ประมาณ2
โดยเฉลี่ย
หรือ 3เล่มเนี่ยค่ะ
สองหรือสามเล่มอืม
ค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วใช้เงินซื้อหนังสือเยอะไหมเขาบอกว่าคนไทยไม่ค่อยซื้อหนังสือ
เยอะ
ใช
เย่อะค่ะเยอะ จะให้รางวัลตัวเองก็คือทุกสิ้นเดือนจะซื้อหนังสือ
อ่า
เงินเดือนออกปุ๊บ
อืม
เข้าร้านหนังสือ
เจียดเงินไว้ส่วนหนึ่งต้องเป็นให้รางวัลตัวเอง
ค่ะ หนังสือบางที
มีนิตยสารที่รับประจำไหมคะหรือว่าอ่านเฉพาะ
เติมอาหารสมอง
ไม่ค่ะ
พ็อกเก็ตบุ๊ก
ไม่ชอบเหรอไม่ชอบ
นิตยสารไม่เอาเลย ไม่ชอบ
อืม
ไม่อ่าน
แต่อ่านหนังสือพิมพ์
หนังสือพิมพ์อ่านค่ะ
ค่ะ
ที่สำนักงานรับก็คือตื่นเช้าก็ไปอ่าน
แล้วก็มาเช็คข่าว
คือไม่ซื้อ
หนังสือพิมพ์ค่ะ
ค่ะเช็ค
ไม่
อ่านที่
ข่าว
ซื้อค่ะไม่ซื้อ
สำนักงาน นิตยสารไม่อ่านอะไรสักอย่างเลยแล้ว
ค่ะ ไม่ค่ะไม่
อืม
ซื้อแต่หนังสือประเภทพ็อกเก็ตบุ๊ก
ใช่ค่ะ
อย่างเดียว
ค่ะเดินเข้าไปร้าน
เดือนหนึ่งนี่ใช้เงินกับทุ่มเทเงินให้กับหนังสือสักประมาณเท่าไหร่คะ
พันค่ะ
ประมาณ 1,000
ประมาณ 1,000 บาท
เป็น
บาทต่อเดือน
แบ่ง
พันค่ะ
ค่ะ
งบไว้
ค่ะ
แบ่งงบไว้
นะคะเติมอาหารสมองให้ตัวเอง
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นรางวัลชีวิตแต่ละเดือนนะคะก็คือ
ดีเนาะ ค่ะแล้วช่วงไหนมีโบนัสล่ะคะเบิ้ลไหม
เออ
<laughs> 1,000เป็นอีก 1,000 เป็น 2,000
ไม่มีโบนัสค่ะไม่มีโบนัส
เออ
โอ้เหรออืม
ค่ะ ไม่มีโบนัสนอกจากว่า
แล้ว ค่ะ